ใช้งานในเมืองอยากเงียบต้องพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง อยากสวยอยากเงา ต้องเคลือบซูเปอร์เรซินค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเบนซ์มาพูดถึงการปกป้องสีรถก่อนนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นโปรแกรมเคลือบซูเปอร์เรซินโปรแกรมนี้นอกจากจะมีการปรับผิวส้มที่ทำให้รถดูเงางามและมีมิติแล้วนั้น คุณสมบัติหลักยังมี Self Healing Effect ซึ่งสามารถฟื้นฟูริ้วรอยได้ด้วยตัวเองเมื่อเจอความร้อนค่ะ ส่วนภายในเคลือบด้วยผลิตภัณฑ์พรีเมียมจากแบรนด์ Armor ค่ะ โปรแกรมนี้นอกจาก First Service แล้ว ยังมีบริการหลังการขาย ซึ่งจะนัดเข้ามาทำใหม่ทุกๆ 6 เดือน และการเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนชิ้นงาน ตลอดระยะเวลาการรับประกันค่ะ ต่อมานะคะ บริการที่ลูกค้าเลือกรับคือพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง บริเวณที่พ่นก็จะมีซุ้มล้อ ใต้ท้อง และห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดเสียงจากภายนอก เข้าไปรบกวนภายในได้ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะมีบริการหลังการขายเหมือนกัน ก็คือรับประกัน 10 ปี นัดตรวจเช็คทุกๆ 6 เดือน รอบตรวจเช็ค ถ้าเจอตรงไหนหลุดล่อนลอก เราพ่นเติมให้ใหม่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาร้าน เคลือบเซรามิก ติดฟิล์มใสกันรอย และพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง สามารถสอบถามเข้ามาได้ P Care ยินดีให้บริการค่ะ